มาแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราจะมา น่าจะสานต่อเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานเราค้างไว้ที่ว่าทำอะไรนะ อ๋อ ที่ไปลงดันพ่อมดไหม เราลงดันพ่อมดแล้วเราก็แวะกลับก่อนเพราะขี้เกียจ มันเยอะ ขี้เกียจลงดันพ่อมดเยอะเพราะว่ามันเยอะมาก มากแบบว่ามากเกินอะ <laughs> มันจะเยอะเกินไปละ มาเดี๋ยววันนี้เรามาสานต่อที่เราจะทำกันดีกว่า เดี๋ยวเสกกิกกี้มาก่อน มาแล้วดูสมุนเรา ขออีกตัวได้ไหม นี่ไง เป็นกิกกี้ 3 ตัวเหมือนเดิม แต่แค่ว่าเป็นตัวถือธนู 2 แล้วกันนะ เพราะว่าอยากได้เป็นตัวถือธนูมากกว่า ตัวถือธนูมันโหด นี่ไง มาถึงก็ทำงานได้ดีเลย ว่าสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่งเริ่มไลฟ์ เพิ่งเริ่มไลฟ์ ไลฟ์เพิ่งเริ่ม คนดูมาไวมาก ขอบคุณครับผม เดี๋ยวตัดขนแกะก่อน รู้สึกว่าแกะที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในฟาร์มที่เราไปใส่เนี่ย เหมือนขนจะเยอะมาก ตัดแล้วก็เอาขนไปเก็บไว้ก็ได้ เอาไปเก็บเอาไว้ทำตัวอะไรอะ เตียง เพราะว่าเหมือนขนแกะเราจะร่อยหรอแล้ว มันมี จริงๆคนดูแลสัตว์เราเขาก็เก็บขนแกะให้นะ แต่ว่าไม่ทันใจ ต้องตัดข้างนอกไปเผื่อด้วยนิดนึง สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยครับผม ไลฟ์เพิ่งเริ่มครับ เก็บขนแกะแป๊บ อันนี้เก็บขนแกะ ทำอะไรดีวันนี้ เดี๋ยวเราสานต่อเมื่อวานไหม เมื่อวานไปค้างอยู่ตรงนี้เนี่ย ดันเจียนพ่อมด เดี๋ยวสานต่อวันนี้ให้ เมื่อวานค้างอยู่ตรงดันเจียนพ่อมด เดี๋ยวสานต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปที่ดันเจียนพ่อมดอันเดิม อันซ้ายบน ถ้าเราไปอันซ้ายบนอันเดิม เพราะเราจะไปเคลียร์ให้หมด มันยังเหลือเยอะเลย บานเลย แต่ว่าวันนี้ขี้เกียจเดิน เดี๋ยวใช้คัมภีร์วาร์ปเอา แต่ขอเตรียมของก่อน เพราะว่ารอบก่อนเราพลาด อันนี้ไป เนี่ย เดี๋ยวไปสักประมาณนี้แล้วกัน ขอก้อนหนึ่งได้ไหม ก้อนหนึ่ง สองก้อนก็ได้ แล้วก็ใส่หีบไว้ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ ไลฟ์เพิ่งเริ่ม เดี๋ยวเขียนอันนี้ให้แป๊บนึง ไลฟ์เริ่มตอน 14:55 ใช่ไหม ปักไว้แป๊บ ทำกล่องข้อความแป๊บหนึ่งนะ ทำเทค ไลฟ์ 14:55 เอาไว้ซ้ายบนแล้วกัน เผื่อใครสงสัยว่ามาทันไหมอะไรเดี๋ยวเอาไว้ข้างบนให้ ว่าเริ่มมาตั้งแต่กี่โมง เดี๋ยววันนี้มีแผนแล้ว วันนี้ได้แผนว่าจะอัปเกรดชุดทหารให้ใหม่ด้วย ไอเกาะที่เราคุยกันไว้เมื่อวานว่า ตัวไหนอะเนี่ย ไอตัวปีศาจเนี่ย ใช่ แต่ว่าเราต้องจัดการบอสก่อน ไอบอสตัวแรกที่เราเสกมา ที่มันเสกกิกี้มาได้ด้วยสีดำเราต้องกำจัดมันทิ้งหน่อย ซึ่งเดี๋ยวเราจะปั๊มมันเพราะว่าเรามีตัวเสกเยอะมาก เนี่ยเกือบทั้งกล่องเลย แล้วก็วันนี้อีเวนต์อีกอันหนึ่งคือเคลียร์ quest ซ้ายบน แต่ว่าอย่างแรกเลยวันนี้เดี๋ยวไปเคลียร์พ่อมดก่อน อยากเคลียร์พ่อมดมาก เพราะว่าจะได้ฟาร์มให้มันจบๆ จะได้ไปที่อื่น เดี๋ยวขอดูทหารก่อนว่าเอาไปด้วยได้ไหม อยากเอาทหารไปด้วย นี่ เรียบร้อย อ๋อ เราสามารถให้ของกินได้ด้วย เดี๋ยวแป๊บนะ ผมคิดว่ารอบนี้ว่าจะเอาทหารไปด้วยสัก2คน เอาไปด้วยสัก2นาย คนนี้ถืออาวุธอะไร ใกล้ อยากได้ตัวตีใกล้สักตัวหนึ่ง นี่ไง มา เดี๋ยวเราทำของกินให้อาหารให้ทหารแป๊บ เพราะว่าเขาก็จะมีบัฟ เวลาเขามีของกินติดตัว เขาจะได้บัฟ เดี๋ยวทำเป็นอาหารแป๊บหนึ่ง แคมป์ไฟ ติดกดไม่โดนเมื่อกี้ ส่งดอกกุหลาบให้แล้ว ขอบคุณครับผม ชื่ออ่านว่าอะไรอ่ะ เอมใช่ไหม เอม ขอบคุณนะครับ ซึ้งเลยเปิดไลฟ์มามีคนส่งดอกกุหลาบให้แล้วดอกหนึ่ง ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากๆ มีแรง มีกำลังใจแล้ววันนี้ เดี๋ยวเอาอาหารให้ทหารแป๊บหนึ่งนะ เราเอาของกินให้เขาเนี่ย เขาก็จะมีบัฟ อาจจะให้ไม่เหมือนกันเพราะว่ามันก็คล้ายๆกัน อ้าว เมื่อกี้ให้คนนี้เหรอ คนข้างบนได้ยัง อ๋อ มันสามารถแชร์อาหารกันได้ โอเค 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 อาหารมันจะแชร์อาหารได้ เมื่อก่อนผมจำได้ว่ามันแบ่งเป็นคนๆได้นะ อันนี้มันแชร์ได้ เดี๋ยวแบ่งยาให้ด้วยก็ได้ หาแป๊บนึง ทำไมผมเอาถุงยาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปรับเปลี่ยนแป๊บนึง เปลี่ยนไปตรงนี้ เราจะแบ่งตัวอันเนี้ย ออกมาสัก แป๊บนะ สัก10ขวด 10ขวดให้เขาใช้ เราแบ่งยาไว้เขา10ขวดเป็นยาฮิวต่อเนื่อง เผื่อเขาเป็นอะไรไป เราจะเอาไปแค่2คนนะทหาร เพราะว่า เมื่อวานเราหมดแล้ว ไปแค่ ผมกับกีกี้3ตัวไหว แต่รู้สึกว่าจะเยอะ เราเอาพ่อมดไปสักคนได้ไหม ขอดูอาวุธพ่อมดหน่อย ผมว่าผมอาจจะต้อง ทำชุดเกราะให้พ่อมดนะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ใช้ขนแกะเยอะจังอะ <laughs> แชทไม่ได้ทักบ้านเขียวผมมาหน่อยครับ <laughs> ไลน์สินะ แอปนั้นแน่เลย ผมอ่านเมนอยู่นะ ไม่ใช่ไม่อ่าน แต่แค่ว่าตอนนี้เล่นอยู่ อาจจะแบบไม่ได้อ่านทุกคน โบกมือทักทายโบกมือทักทาย ยังรู้สึกซึ้งกับคนที่ส่งดอกไม้ให้เยอะเลยอ่ะ ขอบคุณนะครับ เอ้ย เดี๋ยวเราเอาพ่อมดไปสักคนก็ได้นะ แต่ว่าตัวเขาจะเปลือยเลยดิ ไม่มีชุดเลยเพราะว่า แต่ว่าเรามีของกินกับยาบัฟเยอะ แต่ว่าพ่อมดมันเป็นตัวตีไกลอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอ้า รอพ่อมดเข้าปาร์ตี้แล้วเหรอ อ๋อ รอเข้าแล้ว1คน ไป เราวาร์ปไปดีกว่า ไปเคลียร์ไอ้ออกไม่ถึง ผมต้องนั่งเรือไปก่อนสินะ ระยะยังไม่ได้ แสดงว่าไกลเกินออกนอกระยะ ไปเราเดี๋ยวเราไปเคลียร์ถ้ำพ่อมดกันดีกว่า เอาทหารไป2พ่อมดไป1แล้วกันนะ ไม่อยากไปหมดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนัวเกินไป เดี๋ยวมั่ว เอาแล้วทำไมไม่นั่งเรือกันนะพี่ เออ นี่แหละนั่งเรือ นั่งเรือ ดีดีดี ผมนึกว่ามันจะว่ายน้ำตามมา ถ้าว่ายน้ำตามนี่ฮาเลยนะ นั่งเรือดีแล้ว จะได้ไวๆ อ๋อ โอเค นั่งเรือมาได้ไม่ต้องวาร์ป มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาเคลียร์ไอ้ dungeon พ่อมดให้เสร็จดีกว่า เพราะเมื่อวานเราค้างคาไว้แล้วก็ไม่ไหว เยอะเกิน จะตุยเอา มาเดี๋ยวเรามาเคลียร์ dungeon พ่อมดกัน สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ โอ้ย กดตีผิด ตีวัวตายซะแล้ว ลืมเล็ง ไปกดเล็งวัวเมื่อกี้ เฮ้ย เราไปเคลียร์ไอ้ถ้ำพ่อมดกัน นี่ไง อยู่ซ้ายบนผมจำได้ มา ผมไม่รู้ว่าลูกน้องผมจะช่วยตีนี่ไหวไหมตัวบอสพ่อมด เพราะว่า มันตีค่อนข้างแรง งั้นเดี๋ยวเราลองไปขวาล่างกันดีกว่า เพราะขวาเรายังไม่ได้สำรวจ ฝั่งขวาเนี่ย นี่ไง เราพาทหารมาแล้ว ง่ายขึ้นแล้วทีนี้ มาเยอะแค่ไหนก็ไม่กลัวแล้ว แต่เราต้องเคลียร์แท็บให้เขานะ เพราะเขาเหยียบแท็บ เดี๋ยวจะเจ็บ ยกพวกมาลุมกระทืบ โอ้โห แล้วตียังแรง โอ้ย เต็มเลย โอ้ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ พอเอาพวกมาด้วยอ่ะ ปกติจะมีแต่กิกกี้ ที่พอพาพวกมาด้วยง่ายขึ้นเยอะ ดูชิลเลยแบบนี้ แต่ทหารผมอาวุธโหดนะ อาวุธโหดแต่ว่าเกาะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เกาะยังเป็นง่อยๆอยู่ เอาคัมภีร์มาใส่ละ ได้ของ โอ้โห มาเต็มเลย อันนี้ถ้าพ่อมดเราตุยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าในเมืองมีอีก3คน แล้วก็เราสามารถเอากลับบ้านไปได้อีก เดี๋ยวได้อีกเยอะ พ่อมดเนี่ย ถ้าตุยก็ไม่เป็นไร ปล่อยได้ อ๋อโอเค เดินออกประตูกันเป็น นึกว่าต้องไปยืนแช่ประตูเปิดให้ โอ้โอ้โอ้ มาดิ ผมก็พาพวกเหมือนกันน่ะ เมื่อวานพลาดมาคนเดียว กิกกี้3ตัว รอบนี้ผมพาพวกมาแล้ว แล้วพอมดผมนำหน้าเลย ไหวปะน่ะ มานี่ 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 ไปไหนกัน ไปไหนกัน มานี่ มานี่ ไปไหนกัน ไปไหนกัน โอ้แย่แล้ว ข้างบนเยอะมาก แป๊บนะ ผมปักเทียนก่อน เดี๋ยวมันเกิด แล้วตีผมอย่างสุด พ่อมดน่าจะกินยาฮิวไปแล้วนะผมว่า โอ้ เนี่ยมันตีแรงมากเลยพ่อมดเนี่ย แต่เรามาฟาร์มแท่งความมืด เศษความมืด จะได้ไปคราฟของโหดๆ เราต้องมาฟาร์มเขา อันนี้ผมเล่นในโหมดยากนะครับ เผื่อคนดูที่เข้ามาใหม่ไม่รู้ อันนี้โหมดยาก แต่ว่าไม่ใช่ hardcore นะ hardcore จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้า hardcore นี่น่าจะกระจุยเลย น่าจะไม่ไหว อ่ะ ตอนนี้ฝั่งนี้เคลียร์แล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปฝั่ง มันเหลือฝั่งไหนอะ ซ้ายล่าง โอเค เดี๋ยวเราไปซ้ายล่างนะ เดี๋ยวเราไปซ้ายล่างกันนะครับผม อ่ะ ซ้ายล่างมีกับดักด้วย ไอ้นี่พยายามไม่เหยียบดีสุดนะ ตัวมันเด้งดึง น่ารำคาญ ตอนนี้พ่อมดเราฮิวเลือดจะเต็มแล้วนะ อุ้ยได้ยาฮิวมาเพิ่ม โอ้ดีจัด ได้ยาฮิวมาเพิ่ม เดี๋ยวพวกผ้าคลุมพ่อมดนี่ที่เราได้มันที่ได้เป็นของฟรีอะ เดี๋ยวเราขายทิ้งเลยนะ เพราะว่า มันค่อนข้าง ไร้ประโยชน์อะ คือมัน อ้าว แล้วคือผมไม่เข้าใจว่าตรงนี้มันไม่มีหีบ แล้วจะให้เดินมาทำไม เดินมาเสียเที่ยว เสียเที่ยว เดี๋ยว ผมดูแมปแป๊บนึงนะ อ๋อ นี่ ฝั่งขวาเลยครับ ขวาเกือบบนสุดเลย ตรงบันได เดี๋ยวไปฝั่งขวาบนกันดีกว่าครับ ผมว่าข้างบนน่าจะนัว เพราะว่าเราไม่ได้ไปมอนน่าจะอยู่ตรงนั้นเยอะ ทางนี้ได้ไหม ไม่ได้ ต้องเดินอ้อม สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ คนดูจะ10คนแล้ว ช่วยแชร์กันช่วยดันได้ถึง10คนได้ไหม ถ้า10คนตอนนี้ก็ดีใจละ ปกตินี่ 2-3 คนตลอดเลย วันนี้มาสูงจัง ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราเปิดฝั่งขวาเนาะ วันนี้ ฝั่งขวาบนแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะตีบอสละ น่าจะไหวละ มากันหลายคน ตีบอส อุ้ย เยอะจัง ชุดเกราะผมไม่ได้ถึกมากนะ ผมเล่นสายซัมมอน ถึกผมเอาไปใส่ทหารผมหมดเลย ชุดเกราะถึก แล้วผมจะบอกให้ข้อดีของอาวุธหอกอะ เนี่ยหอกม่วงที่ทหารเราใช้อะ คือประมาณว่า อาวุธเนี่ย มันจะผลักได้ดีมาก ก็คือกดตีทีนึงเข้าไม่ถึงตัวเลยอะ แบบมันผลักเรื่อยๆ นึกออกไหม เป็นอาวุธที่มีน็อกแบ็กเยอะ วันนี้คนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ อุ้ยกับดัก เนี่ย ต้องคอยวางแถบ เอ้ย แก้กับดักให้ เพราะว่าตัว AI มันชอบเดินนำหน้าเราเวลามันเจอศัตรูอะ แบบเดินนำหน้าไปจัดการให้อะไรเงี้ย มันก็จะเหยียบไปเลย เต็มเลย หมด ไอ้นี่ไม่ต้องเก็บไปก็ได้นะ แผ่นเสียงเนี่ย มันค่อนข้างจะเปลืองช่องอะ ถ้าแบบว่าเราไม่ได้สะสมอะ เหมือนที่ผมบอกในคลิปที่แล้วเลย ถ้าไม่ได้จำเป็นก็ไม่ต้องเก็บไว้นะ หรือบางคนเงินช็อตก็ไปขายก็ได้ เอาแผ่นเสียงไปขายก็ได้อยู่นะ มันเหลือฝั่งซ้ายที่ยังไม่เปิด แล้วก็บอสพ่อมด โอ๊ย ว้ามาตีกันเลยทีเดียว ผมอยากให้เกมเขาเปลี่ยนมากเลย แบบเปลี่ยนกีกี้เป็นสีอื่นอะ พอมันเป็นสีเขียวแล้วถ้าเป็นบนบกมันซอมบี้สีเดียวกัน เดี๋ยวแยกไม่ออก แต่วันนี้เราลองไปลุยบอสกันดีกว่าว่าไหวไหม ผมว่าน่าจะไหวนะ เพราะวันนี้ผมเอาพวกมาด้วย เอาพรรคพวกมาด้วย น่าจะไหวแล้ว ไม่รู้กินยาฮิวกันหมดหรือยัง ขอดูก่อน เหลือ4ขวด กินกันเก่งยังไง เดี๋ยวแบ่งให้ อ่ะ 9ขวด ใส่เข้าไป เรียบร้อย อ้าว ผมกดผิด เดี๋ยวแป๊บนะ เปลี่ยนขวดยาแป๊บนึง อ๋อ มันได้2อย่างเลย โอเคดี ตอนนี้ทหารเราก็จะมีอยู่2อย่าง คือยาที่เป็นติดขี้กับยาที่เป็นยาฮิว เฮ้ย เดี๋ยวตรงกลางเรายังเปิดไม่หมดเลย เดี๋ยวเราต้องเปิดตรงกลางก่อนนะงั้น มาวันนี้เรามีทั้งกิกกี้ทั้งกองทัพมาเลย เนี่ยพ่อมดเราอยู่หลังสุดนะ ดีละ ว่าตอนนี้พ่อมดเราตุยง่าย หีปีหีปี แผ่นเพลงนี่ปล่อยไปเลยนะ ไม่เอา <laughs> ขี้เกียจเก็บอ่ะ มันไม่รู้จะเอาไปขายทำไมด้วยผม เงินในเกมผมตอนนี้เยอะอยู่ เนี่ยได้นี่มาอีกแล้ว เนี่ยประตูลึกลับเนี่ยของดี เอาไว้เสกบอสรัวๆ แล้วใครไปยืนอยู่ข้างในตัวหนึ่งวะน่ะ ไปจัดการ กระทืบ นั่นแหละ เราไม่ต้องออกคำสั่งเยอะนะ ถ้าแบบเราเอาบอทมาด้วย เพราะว่ามันจะวิ่งไปจัดการเอง มา เดี๋ยวอันเนี้ยเราลงไปล้างแค้นบอสที่มันทำให้เราตุยรอบเมื่อวานเดี๋ยว สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวผมน่าจะต้องบัฟยาก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าไม่ไหว critical สะท้อน แล้วก็ อันนี้ก็ได้ หิวเลือด เราจะกินอาหารของแรเลยนะ 1 2 3 ไป เปิด เราต้องรีบรุมกระทืบมันนะ ไอพ่อมดเนี่ย ให้มันเล็งเรานะ มันจะไม่เล็งบอทเลย แล้วเราก็พยายามอย่าหันทิศไปทางบอท ให้มันเล็งทางนี้ ใช่ อย่างนี้ ถ้าเราวิ่งไปทางบอทลูกน้องเราอะ ลูกน้องเราจะโดน damage ด้วย เราก็เลยล่อให้มันมาหาเรา ให้ลูกน้องเรานัวไป ไม่ต้องกลัวลูกน้องเราตุยนะ ผมใส่ยาฮิวไว้ประมาณ10กว่าขวดอะ19ขวด น่าจะได้อยู่ อันนี้มันแปลงร่างแล้วเพราะมันจะตุย ผมว่าพ่อมดเราน่าจะตุยนะ พ่อมดเราตุยแล้ว เรียบร้อย เหลือแต่ทหารนะ พ่อมดเราตุยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาใหม่ พ่อมดหาง่าย นี่ไง พูดถึงปุ๊บก็มีจอมเวทมาเยี่ยมฐานเราเลย อันนี้เป็นแบบมาเองนะ เราไม่ได้แบบว่าไปจับมาจากในนี้นะ เรียบร้อย อ่ะ ถามว่าพ่อมดแห่งความมืดเนี่ย ที่มันเป็นบอส พอมันตุยได้อะไรใช่ไหม อย่างแรกเลยคือซ้ายบนที่เป็น quest เสร็จ มันเป็น quest ที่บอกว่าเนี่ย ได้ถุงแห่งความมืด ผมจำไม่ได้ว่าถุงนี้ไว้ทำอะไร เดี๋ยวลองกลับไปที่บ้านแล้วเราจะรู้ว่าไว้ทำอะไร อ่ะ ของที่เราได้มาจากพ่อมดใช่ไหม มันมีอยู่2อย่าง อ่ะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือของพ่อมดที่เราพามาด้วยแล้วตุย อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ นี่มันคืออันนี้ เป็นคาถายิงเลเซอร์ แล้วก็นี่เป็นเครื่องราง กินปุ๊บเพิ่มช่องเครื่องประดับอย่างถาวร5 เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมกินให้ดู ปุ๊บ นี่เห็นไหม เพิ่มมาช่องหนึ่งแล้ว ก็คือเราสามารถเอาอะไรก็ที่มันประดับข้างบนเนี่ยมาใส่นี้ได้อีก อันนี้ใส่ได้ไหม นี่ไง เห็นไหม เราก็ใส่ได้ ถ้าเราจะใส่ กลายว่าตอนนี้ผมสามารถเสกกีกี้ได้กี่ตัว 4 ตัว เห็นไหม เป็น4ตัวแล้ว เนี่ย หรือผมจะไม่ใส่อันนี้ก็ได้ ผมจะใส่อันอื่นผมก็ทำได้นะ ถ้าผมอยากจะทำ ประมาณนี้ งั้นเราว้าวกลับบ้านเลย ไปเก็บของ แล้วก็เดี๋ยวเราให้ทหารออกจากปาร์ตี้ไปพักก่อน ให้เขาไปทำอย่างอื่น แล้วก็ยึด แล้วก็เอาของมันมาไว้ที่เราก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวของเราจะมั่ว อ่ะ แล้วก็เก็บไว้ก่อน อันนี้ของดีเก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวอาวุธ มีอันนี้ใช่ไหมที่ได้มา เดี๋ยวเราเก็บของแป๊บนึงนะ อันนี้เต็ม ตรงนี้มานี่ เดี๋ยวเราใส่ไว้อันนี้ก็ได้หินรูน อันนี้อาวุธ โอ้เราได้อาวุธกลับมาเยอะนะเนี่ย แล้วก็ยา เดี๋ยวแป๊บนะ ผมจัดเรียงแป๊บนึง มันอยู่ในหีบนี้ เอานี่ออกมา อันนี้ออกมา อันนี้ออกมา แล้วก็เดี๋ยวเราเอายาเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าเหมือนเดิม นี่ จะได้ประหยัดช่องเก็บของ เพื่อเก็บปืนอีกแหละ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ อันนี้เดี๋ยวเก็บช่องนี้ แล้วก็เอาเนื้อเก็บไว้นี่ ให้คนมันเอาไปกินกันเอง นี่พ่อมดที่มาใหม่ ไม่ได้มาจากในเหมืองเมื่อกี้นะอยู่ๆก็มาเอง โอ้แล้วแพงด้วย ตั้ง600 แต่ยอมได้ พ่อมดมันโหด งั้นเดี๋ยวเราเอาอาวุธที่ตีไกลนี้ให้พ่อมดสักอันหนึ่งก็ได้ นี่ เดี๋ยวผมขอลองใช้หน่อย ผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง มันชาร์จได้ไหม อ๋อ นี่ ยิงเป็นเส้นตรง ก็ไกลอยู่นะ เอ้ย ชิ่งได้ด้วย ยิงชิ่งกำแพงได้ แล้วก็ใช้มานาเปลืองนะ ถึงมันจะบอกว่า ลบ25 การใช้มานา แต่ก็เปลืองอยู่ดีนะเนี่ย เนี่ย เปลืองมากเลย เดี๋ยวเราให้พ่อมดใช้คนหนึ่ง ให้พ่อมดเก็บไว้คนหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาคนนี้แหละไปต่อสู้ รอบหน้านะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปด้วย เอาไปใส่ อันนี้เก็บ โอเค จบ เดี๋ยวกำหนดงาน